เช้านี้นะคะ มาเด้อ ป๊าด มะเขือ มะเขืออะไรเนี่ย มะเขือเทศ ป๊าด ลูกใหญ่มากเลยนะ ป๊าด มะเขือเทศยายคอง มันเหมือนมะเขือแบบใหญ่ๆ เนาะพี่ตุ๊กเนาะ ป๊าด มันพันธุ์อะไรนี่ มันคือหน่วยใหญ่คักค่ะ ป๊าด ลูกใหญ่มากเลยเด้นี่ ป๊าด สีม่วงๆ มะเขือเทศพันธุ์อะไรพี่ตุ๊ก
ไม่รู้ นี่ นี่
ป๊าด เออ มันจะมีเลขบ่
<laughs>
โอ้ย ป๊าด
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นมะเขือเทศสีนี้
ใช่ไหม
ใช่
แก้วก็เพิ่งเคยเห็น ถ้ามันสุกมันจะแดงไหมฮึ ป๊าด พวงนี้ ป๊าด พวงนี้ พวงนี้
แต่มันเป็นเพลี้ยได้หล่ะ
ฮะ
เพลี้ยลงแล้ว เพลี้ยลง
ช่างมัน มันเค็ม มันอยู่ตรงนี้มันเค็มพี่ตุ๊ก
เพลี้ย เพลี้ย
ใช่ไหม โอ้ เอา ดูมะเขือกันเด้อเนาะทุกคนเอ้ย มะเขือเทศ
เพลี้ยมันลงแล้วลูก
ป๊าด ดีตัวมันเป็นหน่วยให้เนาะพี่ตุ๊กเนาะ ป๊าด มะเขือม่วง เป็นมะเขือเทศเนาะ ชนิดหนึ่ง เออ ป๊าด สะออนหลาย ป๊าด สะออน แต่นี่คุณนายโอ๊กเราก็มีเวลามารดน้ำเด้บัดนี้
เฮ็ดให้ตาสิดอก
เออ คุณตา
เราไปเฮ็ดคือกัน
คุณตาไปไหน
ช่วยกันนะ
เอ้ย อันนี้ก็เป็นพุ่มเป็นพวง ป๊าด โอ้ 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 สะออนมะเขือ เสร็จแล้วเนาะ ดูมะเขือเสร็จเนาะ ก็จะดูดอกไม้ อ่ะ คราวนี้ก็สวยๆ งามๆ จะดอกไม้ต่อเลยนะ แล้วดอกไม้ก็สวยพี่ตุ๊ก เพิ่งออกดอกนะต้นเนี้ย ชวนชม ป๊าด ดอกเป็นพวงมาก แต่ก่อนบ่ออกดอกเนาะต้นนี้เนาะ ออกดอกยากมากต้นเนี้ย แต่ตอนเนี้ยพอมาอยู่ข้างนอกแล้วออกดอกเป็นจุ้มเลยสวย
ๆ เป็นจุ้ม
ใช่ใช่ เป็นจุ้มโดนอากาศเนาะ ต้นใหญ่มาก กระถางใหญ่ ไปเลย
มาลงตรงนั้นแม่นปะ ได้ของกินนะ
ได้ของกิน พายเซ พายเซ แขนโกงแขนกิ่วพุ้นละ
ไปจ้าอีก สิได้อีกไอ้ป่า
ไปไปพี่ตุ๊กไป
สิไปเอาผักบ้านน้องตุ้ยได้ละ
จ้า พี่ตุ๊กไป
มา มา มา
โอเคค่ะ นี่ก็ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ชวนชม มีแต่ดอกสวยๆ ค่ะ เราก็จะมามะเขือ เรามาดู ป๊าด นี่ต้นกวักมรกตเนาะ ของคุณนายเนี่ย โอ้ย ดอกชวนชมสีแดงนี่สวยมากเลยจ้า ก็มาสิ้นสุดที่มะนาว นี่มะนาว มะนาวลูกใหญ่โตมโหฬารมาก เลมอนกำลังจะติดลูกอีกเยอะค่ะ เป็นลูกทั้งปีเลยจ้ะมะนาว ดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ แม่คอง